สวัสดีพี่น้องที่รัก มีหนังเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องว่าหลวงจีนลงจากเขา เป็นหนังที่สะท้อนคำสอนการเป็นคนเข้าถึงธรรมะ ด้วยการบอกเล่าว่าเรื่องว่าหลวงจีนคนหนึ่ง จะบรรลุธรรมได้ หาใช่ด้วยการบำเพ็ญพรตอยู่ในอารามบนภูเขา แต่ต้องด้วยการลงจากเขามาใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นจริงในโลก แล้วจึงค่อยยกจิตใจ ขึ้นไปบนภูเขาที่อยู่ข้างในใจของตน นั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นหลวงจีนหรือปุถุชนคนใดก็ตาม ก็จะต้องใช้วิธีนี้ จึงจะ สามารถบรรลุธรรม ในชีวิตของตนได้ ในประวัติศาสตร์ มีเรื่อง ของผู้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่คนหนึ่งเช่นกัน คนคนนั้นคือเซอร์วินสตันเชอร์ชิลล์ หัวใจสำคัญที่พ่อต้องการจะบอก ไม่ใช่ความสำเร็จต่อหน้าสาธารณชน ของชายคนนี้ แต่ต้องการจะบอกว่า ไม่ว่าคนเราจะประสบความสำเร็จต่อหน้าสาธารณชน หรือเป็นเพียงคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตของตนอย่างเงียบๆ ความสำเร็จในชีวิตทั้งสองแบบของคนเรานั้น จำต้องมีเรื่องราวความเป็นไปในชีวิต ที่ไม่ได้สวยหรู เป็นพื้นฐาน ด้วยกันทั้งนั้น ทั้งนี้เพราะความเป็นไปในโลกแห่งบาปกำเนิดใบนี้ ไม่มีทางที่ใครจะมีชีวิตที่สวยหรู โรยด้วยกลีบกุหลาบ กันทั้งนั้นเลย ทุกคนต่างต้องพบเจอกับเรื่องราวพลิกผันที่ฟังแล้ว ไม่น่าชื่นชมในความนึกคิดของผู้คนทั้งหลายอย่างแน่นอน เซอร์วินสตันเชอร์ชิลล์ที่ใครๆรู้จักดี ว่าเป็นบุคคลสำคัญในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ทำให้ประเทศสัมพันธมิตร สามารถจะผ่านวิกฤตสงคราม ที่ฮิตเลอร์ จอมเผด็จการตั้งใจจะยึดครองยุโรปและโลกนี้ทั้งใบมาได้ ดังที่บอกแล้วว่าไม่ได้ต้องการจะพูดถึงความสำเร็จแต่เฉพาะต่อหน้าทารกำนันเท่านั้น แต่ต้องการจะหมายรวมไปถึงความสำเร็จของบุคคลที่มีชีวิตเรียบง่ายด้วย ว่าต้องมีชีวิตเบื้องหลังที่ไม่สวยหรูด้วยกันทั้งนั้น และชีวิตในอดีตของวินสตันเชอร์ชิล ก็เป็นเช่นเดียวกัน เซอร์วินสตันเชอร์ชิล มีปู่ที่เคยเป็นทหารที่ประสบความสำเร็จในชีวิตราชการ จนกระทั่งได้รับยศสูง แต่แล้วชีวิตก็ต้องพบกับความผันผวน เดิมที่เคยภักดีต่อกษัตริย์เจมส์ที่สองซึ่งถือศาสนาคาทอลิก ได้เปลี่ยนมาสนับสนุนพระเจ้าวิลเลียมที่3ฝ่ายศาสนาโปรเตสแตนต์ ต่อมาต้องเข้าคุกเพราะแอบไปติดต่อกับอดีตกษัตริย์เจมส์ที่ถูกโค่นไป จากอดีตที่เคยยิ่งใหญ่ ผู้ห้าวหาญในสงคราม ต้องมาถูกต่อต้านจากผู้คนในยามสงบ คนที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับการยกย่อง สรรเสริญ ต้องมาถูกหยามหยันในเวลาต่อมา นี่คือปู่ของเซอร์วินสตันเชอร์ชิล เป็นผู้ที่มีชีวิตอันน่าอัปยศ และเป็นบุคคลที่ทำให้คนอย่างท่านผู้เป็นหลาน จะต้องมีความรู้สึกอับอายมัวหมองไปกับเรื่องราว ของผู้เป็นปู่ของตนด้วย ปู่ของเซอร์วินสตันเชอร์ชิลมีลูกชาย2 คน คนแรกคือลุงของท่านชื่อลอร์ดแบรนฟอร์ด ได้ไปติดพันกับสตรีนางหนึ่ง ซึ่งมีความสัมพันธ์ลับๆกับกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่7 ทำให้กษัตริย์ไม่พอใจ และยุให้สามีของนางฟ้องหย่า และกล่าวหาว่าลอร์ดแบรนฟอร์ดเป็นชู้ น้องชายของลอร์ดแบรนฟอร์ดชื่อลอร์ดแลนดอฟ ซึ่งเป็นบิดาของเซอร์วินสตันเชอร์ชิลนี่เอง เป็นลูกชายคนที่สองของปู่ ได้เข้าปกป้องพี่ชายด้วยการแฉความจริงว่าถ้าหากมีการฟ้องร้องใดๆก็ย่อมจะต้องเปิดเผยเรื่องราวชู้สาวของกษัตริย์ด้วยเช่นกัน การคุกคามกษัตริย์เจ้าสำราญเช่นนี้ ทำให้ผู้คนในลอนดอนที่เข้าข้างกษัตริย์ผู้มีอำนาจโกรธเคืองไปหมด หาว่าบิดาของเซอร์วินสตันเชอร์ชิลกระทำการเกินไป ไม่ให้เกียรติเชื้อพระวงศ์คิดหักหลังราชวงศ์ บิดาของเซอร์วินสตันเชอร์ชิลฉุนเฉียวที่สังคมตีตนออกห่างมองไม่ออกว่าใครผิดใครถูกกันแน่ จนปู่ ต้องเอาตัวเขาออกจากแวดวงสังคมในลอนดอน แล้วพาตัวไปเป็นเลขานุการส่วนตัว เพื่อปลีกตัวออกจากความขมขื่นในสังคมอังกฤษ เวลานั้น และนั่น ทำให้เซอร์วินสตันเชอร์ชิลซึ่งเวลานั้นยังเป็นเด็กตัวน้อยๆต้องมีชีวิตอย่างสับสนเพราะเรื่องราวของคุณปู่ คุณลุงและบิดาของตน พี่น้องที่รัก ไม่ว่าพื้นเพคนในครอบครัวของใครจะเป็นมาอย่างไร ทุกครอบครัวย่อมต้องมีเรื่องร้ายๆเรื่องที่ไม่น่าชื่นชม เรื่องความขัดแย้ง เรื่องความไม่ยุติธรรม เรื่องของผู้คนที่ไปเข้าข้างคนที่มีอำนาจมากกว่า เรื่องของคนที่จำต้องหนีจากสังคมไปอยู่เงียบๆไม่สามารถจะบอกกล่าวความถูกต้อง ให้ใครฟังได้ และยังมีเรื่องราวร้ายๆที่ไม่ยุติธรรม อีกมากมายในชีวิตมนุษย์เรา ที่เราแต่ละคนจำต้องเจอและกล้ำกลืนฝืนทนยอมรับมันทั้งน้ำตา แต่ก็นั่นแหละ มันคือเรื่องราวเบื้องหลังของชีวิตคนเราทุกคนบนโลกใบนี้พี่น้อง ไม่มีความยุติธรรมถูกต้องอะไรมากมายในชีวิตคนเรานักหรอก และเรามนุษย์ทุกคน ก็ จำต้องเอาชีวิตของตัวให้รอดให้ได้ ในการเอาตัวรอดนั้น ก็มีทั้งคนที่รอดอย่างประสบความสำเร็จต่อหน้าธารกำนัลอย่างเซอร์วินสตันเชอร์ชิลผู้นี้ และมีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จอย่างเรียบง่าย ใช้ชีวิตอยู่ในมุมเงียบๆของสังคม มีทั้งคนที่ท้อใจล้มเหลวในชีวิต เพราะแพ้ภัยต่อเรื่องราวที่อยุติธรรมมากมายในอดีตของตน มีทั้งคนที่กลายเป็นคนเลวใช้ไม่ได้ เหมือนที่คนอื่นเคยกระทำไม่ดีต่อปู่ย่าตายายพ่อแม่ของตน จึงคิดที่จะเอาคืนสังคม เพื่อแก้แค้นคนที่เคยทำไม่ดีกับตน และญาติพี่น้องของตนมาก่อน <coughs> และในจำนวนเหล่านี้ ก็มีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จในสังคมก็มี ก็ประสบความสำเร็จในสังคมก็มี ต้องแพ้ภัยสังคมไปก็มาก เพราะถูกสังคมจับได้ และจัดการให้ต้องรับโทษ พี่น้องที่รัก นั่นก็สุดแล้วแต่ว่าใครจะมองเห็นตัวเองว่าเป็นอย่างไร และตัดสินใจที่จะเลือกเดินทางในชีวิตของตนต่อไป ในวันข้างหน้าอย่างไร มันก็เหมือนเรื่องราวของหลวงจีนลงจากเขานั้นนั่นแหละ หญิงที่ให้กำเนิดท่านและให้นมเลี้ยงดูท่าน ช่างมีความสุขจริง แต่พระเยซูเจ้าตอบกลับไปว่า คนที่ฟังคำสอนของพระ และเอาไปทำตามต่างหากที่มีความสุขมากกว่า พระวรสารนักบุญลูกาบทที่ 11 ข้อ 27 ถึง 28 บทเทศสำหรับวันเสาร์เทศกาลธรรมดา สัปดาห์ที่ 27 ปีคี่ จากหนังสือเซอร์วินสตันเชอร์ชิลโดยสุภชัย ณ ป้อมเพชร พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ